ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ 1xBet ผู้สนับสนุนหลักของบาร์เซโลนา มีกีฬาต่างๆ รวมถึง e-sport สมัครสมาชิกใส่โค้ดกอราอิอิรับโบนัสพิเศษ ลิงก์อยู่ โอเค Premium Gold ก่อนเลยครับไป3แร่ไป ขยับมาที่3แร่ครับ แวนเนอร์ล้านกว่าเลยพี่ เดี๋ยวมันก็ลงครับ ราคามันไม่มีขาย มันก็ลงครับ โอเคบอร์ด3แร่มา อังกฤษ โอเค วอลเกอร์ โอเค อังกฤษถ้าเป็นบอร์ดแม่งแพงเกือบทุกตัวครับตอนนี้ครับ อังกฤษเป็นบอร์ดแพงเกือบหมด โอเค ตัวเท่าไหร่เนี่ยขายได้ด้วย โอ้ยเหี้ยตัวเป็นแสนเลยเหรอ <laughs> โคตรแพง อันนี้บอร์ดปะวะ ไม่ใช่นี่วะ โอ้ <laughs> อีก 30,000 ตรงพื้นตรงประตูจะไม่มีแสงเข้ามา ประตูไหนวะ ฮอลแลนด์ CM ไวดุมโอเค เย้ มา ไวนาดุม Walk out walk out walk out อาร์เจนตินา ดีบาร่าปาปูโกเวสก็ยังดีก็ยังดี ก็ยังดี ก็ยังดีก็ยังดีโอเค ไม่มีเพลงเหรอ อะไรวะ โอเค โอเค ก็ยังดี ก็ยังดี บอร์ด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  ฮอลแลนด์ CF เมมฟิสเดเพย์ ไอ้เหี้ยดวงแม่งเข้มจังวะ อันนี้คือดองพวก SBC Advance ด้วยปะ รวมพวก SBC Advance ด้วยปะ Walk out Walk out Walk out ฝรั่งเศส CB ลาฟาเอลวาราน yeah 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 โอเค300,000ไฮไลท์ครับผม One to Watch Player Pack นะ ธงเยอรมัน ธงเยอรมันธงบราซิลธงเวลส์ธงอุรุกวัย จัดไป บราซิล LB อเล็กเทเลส เอามึงจะรีบออกมาทำไมเนี่ย โอเค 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 โอเคอเล็กซ์เทเลสโอเค โอเค ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมแพ็คนี้เอามาจากไหนครับมันเป็นของคน pre-order ครับ ของ pre-order ก่อนนะครับ แม่งเลย โอ้โหตัว300,000เลยเหรอมึงก็แพงไปไอ้สัตว์แสนกว่าๆก็พอแล้ว โอเคดวงดีจริงดวงดีจริงครับมา Come on มา Walk out สองแรก walk out อังกฤษ LB ใครวะเบนชีเวล inform ไอสัตว์ โอเคโอเคโอเคก็ยังดีนะก็ยังดี walk out สำหรับแพ็ค3แลครับว่ามาเปิดวันนี้ให้หมดใช่ไหม walk out walk out one to watch one to watch อุรุกวัยลุยซัวเรส yeah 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 โอ้ยกูเหนื่อยแล้ววะ ไอสัตว์เปิดยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเหนื่อยแล้ว ไม่เหลือ กูเหนื่อยแล้ว กูยังไม่เสื้อเบอร์เกอร์คิงไอสัตว์มันถึงยุคของเสื้อเบอร์เกอร์คิงแล้ว บอกเลยครับโอ้โหตัวเท่าไหร่เนี่ย ว้าย400,000เลยเหรอ300,000ใช่ไหม น้องๆครับ เขาดองไว้เขาแบบว่าเก็บมาจากของรางวัลอะไรอย่างงี้กูนึกว่าจะ walk อีกแต่ได้บอร์ดนะอันนี้บอร์ดนะครับ อังกฤษบอกอังกฤษแพงทุกตัว CB ฮะ โจโกเมส What the fuck แม่ เกินไปไอ้เหี้ย เกินไปโจโกเมส100,000ครับ ขอหนึ่ง walk ขอหนึ่ง walk เอ้ย walk out walk out ซอนฮึงมิน หมดแรงลุกแล้วกูนั่งดีกว่า มึงไม่คิดจะ walk กันแล้วแบบตัวกากบ้างเลยเหรอวะ แบบว่า walk ออกมาแล้วแบบว่าพอ walk ออกมาแล้วเป็นแบบ เวลติอะไรเงี้ย walk ซอมเมอร์เหมือนพี่อะไรเงี้ย walk ซอมเมอร์เหมือนกูอะมึงจะ walk กันแต่ตัวแบบนี้เลยเหรอวะ walk กากบ้างดิไปกิน เย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้โห300,000ซอนเฮืองครับหนักหนาวะเฮีย walkout walkout อีกแล้ว inform เยอรมัน CB ใครวะ อ๋อฮาสเตียนเบิร์ก ฮาสเตียนเบิร์ก ฮาสเตียนเบิร์ก ฮาสเตียนเบิร์กฮาสเตียนเบิร์ก ฮาสเตียนเบิร์ก เฮียเกมเดียวกูปะเนี่ยไอ้สัส ดวงมันหมดแล้ววันทุวันมันไม่ได้อะไรแล้ว มันเข้มเกินไปครับ โอเค ดวงหมดละ ใครวะโอเดกาดโอเดกาดไอ้เหี้ยดวงหมดดวงหมด ดวงหมดดวงหมดไอ้เหี้ย โคลัมเบีย RW ใครวะ ฮาเมสโรดิเกสก็โอเคสำหรับแพ็คนี้ครับ สำหรับแพ็คนี้ได้ walkout ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยครับฮาเมสโรดิเกสครับทำไมมันมืดขนาดนั้นล่ะ ไปอีก5ซองครับไปขอสัก walk หนึ่งดิแล้ว สัก walk หนึ่งสัก walk หนึ่งไม่หวังเยอะหรอกเร็วสัก walk หนึ่งมา อังกฤษ RB คายเออร์วอลเกอร์โอเค อีก100,000ครับผมโอเคโอเคแล้วรอดแล้วรอดแล้ว ไอ้เหี้ย Walk out walk out walk out อุรุกวัยหลุยส์ซัวเรส yeah หลุยส์ซัวเรสโอเค ใช้ได้ครับใช้ได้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  ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ย หลุยส์ซัวเรสหลุยส์ซัวเรสโอเค โอเค โอเคหลุยส์ซัวเรสครับผมใช้ได้ใช้ได้หลุยส์ซัวเรสครับไปไปครับ ผมชิวๆอยู่แล้วผมอยากได้ตัวดีนะแต่ว่า ไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับดูดดวงก็ดูดไปครับ ฝรั่งเศส ST เบนเยเดอร์ โอเคโอ้วันนี้ไอ้เหี้ย รอคืนโป้งเดียวใช่ไหม โอ้ยบอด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  เยอรมัน CAM ยูเทียนแบนมาโคร้อยมาโคร้อยมาโคร้อยโอเค โอ้ย ไอ้เหี้ยดวงเข้มกันจังวะไอ้สัตว์แพ็ค เยอรมันนี่ เยอรมันนี่ ผมไม่ walk out อ่ะไอ้เหี้ย ฮอลแลนด์ CB นาธานเอก ยังเก่า โอเคบอร์ดทูแลโกได้บอร์ดครับ อังกฤษ RB Walk out ฝรั่งเศส CB ลาฟาเอลวารานตัวที่3ของวันครับผม ที่นี่วาราน เสื้อเบอร์เกอร์คิง โอเค กูไม่มีเสียงจะดีใจแล้วไอ้เหี้ยเอาว่ากูดีใจแล้วกันแต่เป็นดีใจเงียบครับ ตีสองแพ็ค walk out ว่าดูไม่ทันเมื่อกี้ ซีเยต ฮาคิมอ้าวเฮียฮาคิมี่ไอสัตว์ อาร์มครับมันต้องมาลั่นแพ็คนี้แหละวะทีโมแวร์เนอร์อเล็กซ์เทเลส มีใครอีกวะ แกเรตเบล จัดไป เฮียไม่ walk out ไอสัตว์ ฮาคิมี่ มา อย่าลืมนะ 3,000 ครับ ผมต้องเหลือ 3,000 ไว้เปิด 10 ซองใหญ่ เฮ้ย บอดมา ฝรั่งเศส LM โอ้ยแม็กซิมิน <laughs> เย้300,000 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 300,000แม็กซิมิน โอ้250,000ตรงนี้โอเค One to watch one to watch บราซิลบราซิล โอ้ย walk out walk out walk out เยอรมัน ปาเตว่ะ ปาเตว่ะ Walk out เฮ้ย one to one ฮาคิมซีเยตเคเหรอ โอเคนะ เยอะฮาคิมซีเยตเค โอเคนะ โอเคโอเค ฮาคิมซีเยตเคครับ ก็ดีกว่าได้ก็ดีกว่าได้ฮาคิมี่อ่ะ ได้ซีเยตก็ดีกว่าฮาคิมี่ครับโอเค โอเคโอเค ฮาคิมซีเยตเคครับมันตัวเท่าไหร่วะตัวเป็นแสนเหมือนกันเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม